รู้ไหม Netflix ก็มี HDR10+ แล้วนะครับ จากที่ปกตินะครับ เวลาที่เราต้องการจะรับชมคอนเทนต์แบบ HDR10+ พวกบนแอปสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ย ก็จะมีอย่างเช่นบนแอป Prime Video และ Apple TV เท่านั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีการเพิ่มรองรับ HDR10+ ที่เป็นอีกหนึ่ง HDR ขั้นสูงเนี่ยมาให้กับแอป Netflix แล้ว จากเดิมนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีอย่างเช่น Dolby Vision ที่เป็น HDR ขั้นสูง แล้วก็ HDR10 แบบปกติเท่านั้นครับ ซึ่งการที่เพิ่มมานี้นะครับก็ทำให้เราเนี่ยสามารถสตรีมนะครับผ่านไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือเครื่องฉายต่างๆเนี่ยให้ออกมาเป็นมาตรฐาน HDR ขั้นสูงสุดได้แบบอัตโนมัติเลยนั่นเอง ตามอุปกรณ์ที่คุณใช้งานนะครับ โดยผู้ที่ได้ประโยชน์ในเรื่องนี้มากที่สุดนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะหนีไม่พ้นผู้ใช้อย่างทีวีซัมซุงนั่นเอง เพราะว่าทีวีซัมซุงเนี่ยจะรองรับมาตรฐาน HDR ขั้นสูง เฉพาะ HDR10+ เท่านั้น ตอนนี้เนี่ยก็เลยทำให้เราสามารถรับชมคอนเทนต์ต่างๆจาก Netflix เนี่ยที่เป็น Dolby Vision นะครับก็จะออกมาเป็น HDR10+ ด้วยทำให้ภาพเนี่ยมีแสงมีสีสันที่ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ถูกใจเรามากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นไงบ้างครับ ใครที่ใช้ทีวีซัมซุงนะครับ ไปลองดูแล้วชอบไหมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ